คณิตศาสตร์ประกันภัยเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะครับว่าเรื่องของสถิติเนี่ยเป็นพื้นฐานตัวแรกที่เราต้องใช้ อีกตัวหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยของคณิตศาสตร์ประกันภัยก็คือคณิตศาสตร์การเงิน คือการเอาคณิตศาสตร์เนี่ยไปประยุกต์กับโลกของเศรษฐกิจและการเงิน คณิตศาสตร์การเงินมันมีอะไรบ้างและทำอะไรบ้าง คือต้องรู้เรื่องดอกเบี้ย เราจะต้องรู้เรื่องของทฤษฎีดอกเบี้ย เช่นว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนยืมเงินเราไป1,000เราต้องคิดดอกเบี้ยเขาเท่าไหร่นะครับ แล้วกี่ปีเนี่ยหรือว่าเงินจะทำงานได้ยังไงบ้าง เราฝากเงินไว้ 1,000 เงินจะงอกเงยกันเป็น 2,000 บาทได้ภายในกี่ปี หรือเราทยอยฝากเงินวันละร้อยวันละร้อยวันละร้อยได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ดี หรือใช้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ถึงจะได้เงินเป็นล้านหนึ่งนะครับ มีคนบอกนะครับว่าออมวันละ 20 บาทเนี่ยถ้าออมไปเรื่อยๆนะครับไปประมาณ 30 ปี เงินมันจะกลายเป็นล้านหนึ่งนะครับ ในส่วนของคณิตศาสตร์การเงินก็จะมีเรื่องของการที่คำนวณจุดคุ้มทุนด้วย สมมติว่าเราเอาเงินเนี่ยไปซื้อเครื่องจักรเครื่องนึงมาใช่ไหมฮะเราจะคุ้มทุนได้ยังไงบ้างทำยังไงถึงจะซื้อแล้วเราคุ้ม เหมือนกับเป็นผู้บริหารทางด้านของการเงินที่มองว่าเงินที่เอาเป็นเม็ดเงินลงทุนเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่า ในส่วนของเรื่องของตลาดหุ้นนะฮะจะทำงานยังไงตลาดพันธบัตรใช่ไหมฮะที่จะได้ดอกเบี้ยขึ้นลงยังไงบ้าง ก็ต้องทำความรู้จักเอาไว้ เพราะต้องอยู่ในส่วนคณิตศาสตร์การเงิน เอาไว้สำหรับคำนวณว่าบัญชีลงยังไงนะครับ มันจะได้เงินได้แค่ไหนอะไรยังไงบ้าง นี่คือส่วนของคณิตศาสตร์การเงินอีก สุดท้ายของคณิตศาสตร์การเงินก็ไม่พ้นเรื่องของการจัดการสินทรัพย์และหนี้สินให้ถูกวิธีด้วย เพราะว่าเราก็ต้องรู้ในฝั่งของสินทรัพย์ว่ามีความเสี่ยงยังไงหนี้สินมีความเสี่ยงยังไง นักคณิตศาสตร์การภัยโดนเทรนมาหรือทำให้มีทักษะในการจัดการสินทรัพย์และหนี้สินให้สำหรับองค์กร แล้วก็สำหรับของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ มันจะมีความเสี่ยงอะไรหลายๆอย่างที่เราเห็น